โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิว การถอดประกอบ บำรุงรักษาไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว CX7 อันนี้ประมูลมาราคา ถูกๆนะครับ จะมาปรับแต่งกันนิดหน่อย CX7 การทำงานของทรัคหน้านะครับ ทรัคหลังจะเป็นบูช แบบนี้เหมือน CX4 CX4 คือตัวทรัคตัวนี้จะเป็นบูชทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ตัวนี้ จะเป็นทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ข้างหน้าข้างหลังของ CX4 จะเป็นบูชทั้งข้างหน้าข้างหลังแต่ CX7 ทรัคหลังจะเป็นบูชทรัคหน้าจะเป็นสปริง เป็นสปริงนะครับ เป็นสปริงกับลูกปืน จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับคือ CX7 แล้วก็จะเป็นสปริง สปริงจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะ ถอดประกอบเพื่อจะปรับแต่งเรื่องสปริงนิดหน่อย เพราะว่าสปริงที่มากับ ตัวของCX7 มันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ค่อนข้างจะแข็งจะไม่ smooth นี่สปริงที่เราจะทดลองมาใส่ จะเป็นสปริงบางกว่าเยอะเลย น่าจะนิ่มกว่าเยอะ แล้วก็อีกตัวจะเป็นแบบนี้ เป็นสปริงแต่ง คือจะลองมา test ดูว่า จะนิ่มกว่าเดิมไหม จะยาวกว่าเดิมเยอะเลย เพราะว่า ระยะน็อตเรายาวนะ พอมาใส่ตัวใหม่ปุ๊บจะยาว คือระยะการปรับจะได้เยอะขึ้น เดี๋ยวจะลอง test ดูว่าตัวไหนจะนิ่มกว่ากัน แล้วเราก็จะมาประกอบกัน ตัวนี้น่าจะนิ่มไป ลองตัวนี้ก่อน ตัวนี้ แล้วก็จะมาเริ่มประกอบคือเราจะซื้อน็อตใหม่เลย ของเดิมมันจะเป็นหัวแฉก หัวสี่เหลี่ยมนะครับ หัวสี่เหลี่ยมแล้วไขไปไขมามันจะรูด ตัวหัวเนี่ย ไขไปไขมาเนี่ยก็จะรูดเราใช้เป็นหกเหลี่ยมเป็นสแตนเลสนะครับ ซื้อมาใส่ นี่เราก็จะมาเริ่มประกอบ เข้ากับบอร์ดเดิมก่อน ก็ โอเค นี่เราก็จะมาใส่สปริง นี่นะครับ ใส่สปริง ตัวนี้ปั๊บ ข้างยาว ค่อนข้างยาว ใส่ก็จะลำบาก ดูท่าแล้ว อาจจะต้องตัดสปริง ตัดสปริง ตัดสปริง โอเค ตัดสปริงประมาณ 1 2 3 4 5ตัดสปริงประมาณ5ท่อนนะครับเดี๋ยวเราไปตัดสปริงแป๊บหนึ่ง เรามีอุปกรณ์ นี่นะครับเดี๋ยว
แต่ขอข้อมือพ่อทำไปเลย
อันนี้เราตัดสปริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ยาวเกินเราตัดสปริงมาให้พอดีใส่น็อตได้ แล้วมันจะมีแหวนรองน็อต1ตัว แล้วก็มี แหวนรองน็อตที่คือมีเป็นตัวเมียในตัวนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบ ก่อนประกอบแล้วก็จาระบีนิดหน่อยให้มันหล่อลื่นนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเหล็ก พวกนี้อุปกรณ์มันเป็นเหล็กเป็นมีเนียม แล้วพอ เกิดการเสียดสีแล้วมันจะสึก ครับ นี่นะฮะบางที เจ้าอาวาสไม่ว่างก็สึกไม่ได้ แต่นี่เจ้าอาวาสว่างตลอดเวลาเลยมันสึกไว นี่นะครับอันนี้เราก็ป้ายนิดนึง จาระบีนะฮะป้ายเพราะว่าหนึ่งคือกันพวกสนิมด้วยอะไรด้วย นะครับเราก็ประกอบ ปั๊บ ประกอบใส่เข้าไป นี่นะฮะขอเช็ดมือนิดนึง นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตลับลูกปืนนะฮะของ CX7 ตลับลูกปืน อาจจะมีฝืดบ้างอะไรบ้างก็ตามการใช้งานครับมีเสื่อมสภาพ แล้วก็ป้ายจระบี ไม่ต้องกลัวเลอะ นี่ก็จะเป็นบูช ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเดือยตัวเนี้ยนะฮะสังเกตดูดีๆว่าถ้าเราใช้งานเยอะๆเนี่ยมันจะสึก เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวกล่องแล้วดึงกับสปริงนั่นนะกล่องมันก็สีไปสีมาเรื่อยๆมันก็จะทำให้ตัวนี้สึกคือถ้าจะเสียหายก็คือตัวนี้แหละ เสียหายปุ๊บเราอาจจะต้องซื้อตัวทักใหม่ หรือแม่งก็ไป modify ใส่ใหม่นะครับ เนี่ยเราก็ป้ายไปนิดนึงคือลดการเสียดสีให้มันน้อยลง ให้มันลื่นขึ้นนิดนึง เนี่ยเราก็ป้าย นี่ฮะมีร่องรอยการเสียดสี นี่นะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวหลังเดี๋ยวนะฮะ นี่นะฮะร่องรอยการเสียดสี ตัวนี้จะอยู่อย่างนี้ นี่นะจะประกอบอยู่อย่างนี้ นี่นะครับ มีร่องรอยการเสียดสีบางทีใช้ไปใช้มามีเสียงดังนะเสียดสี นี่นะครับ นี่ฮะการเสียดสีคือจะอยู่ลักษณะนี้ นี่นะฮะตรงนี้ ของทักนี่ฮะกับตัวลังสปริงเนี่ยมันเสียดสีกันเห็นเป็นรอยเลย คือมันก็จะทำให้เกิดเสียงดัง อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเจียออกนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันเสียดสีกัน มันก็จะไม่ให้ทำให้ไม่มีเสียงดังนะครับ โอเคเดี๋ยวขอไปเจียออกนิดนึง ตอนนี้เราไปเจียแล้วฮะนี่คือจุดที่เสียดสีกันที่ให้ดูมาสักครู่นะครับเนี่ยเราไปเจียออกเพื่อไม่ให้มันมาเสียดสี กับตัวดึงสปริงนะครับนี่นะ ก็น่าจะลดเสียงไปได้แต่เดี๋ยวต้องลองไปเทสอีกทีนะเดี๋ยวเราก็จะประกอบ แล้วก็ป้ายจระบีเข้าไป แล้วเราก็จะเริ่มประกอบ ประกอบปั๊บ ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นตัวดึงสปริงโอเค ป้ายจระบี ตรงป้ายจระบีทุกจุดที่มันสัมผัสกันแล้ว ที่ทำให้เกิดการเสียดสี ค่อยประกอบไปนะครับอ๋อตัวนี้มีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ลืมใส่ไป ครับ เราก็ไป ต้องเช็ดมือบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเผลอไปจับล้อนะฮะมันมีพวก จระบีแล้วจะทำให้ลื่น แล้วเราก็ประกอบ นี่นะครับ ประกอบเข้าไป ก็จะเป็นตัวน็อต อยู่ด้านใน ครับเราก็ใช้หกเหลี่ยมประแจหกเหลี่ยม อันนี้น่าจะเป็นตัวนี้เบอร์ 4 โอเคเอาสีมันเล็กไป ครับ เราก็ประกอบ งัดไขเข้าไป คือเราประกอบเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่านิ่มกว่าเดิมนิ่มกว่าเดิม นี่นะนิ่มกว่าเดิม เราก็ลองโยกดูก่อนว่า ถ้าตัว ฐานล้อครับกับตัวฐานทักข้างบนนะครับถ้ามันโยกได้อย่างนี้เราก็ขันเข้าอีกได้นะครับเนี่ยมันโยก นี่ครับเนี่ยโยก คือแสดงว่ายังไม่แน่นเราก็ขันเข้าไปอีกแต่คือแน่นเกินก็ไม่ดี นี่อันนี้ขันเข้าไปละอันนี้คือโยกสักขึ้นบนขึ้นบนเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยคือ มันไม่งอกแงกไม่คลอนแคลนแล้วนะฮะเราก็ อัดเข้าไปนิดนึง บางทีเยอะเกินก็ไม่ดีเพราะมันเป็นตลับลูกปืน นี่นะครับนี่ฮะไม่โยกแล้ว งัดขึ้นงัดลงไม่โยกแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับโอเค เราก็เอาแค่พอตึงมือนะครับเพราะว่าของพวกนี้คือเราใช้เราต้อง หมั่น เช็คหมั่นขันน็อตตรงนี้นะฮะนี่นะ นี่ฮะ คือตรงนี้รู้สึกว่าจะโยกง่ายขึ้นง่ายขึ้นกว่าสปริงตัวเดิมเพราะสปริงตัวเดิมหนามากแล้วก็สั้น สั้นเวลาเราปรับน็อตตัวนี้นะครับปรับน็อตตรงทักข้างใต้เนี่ยตรงฐานทักเนี่ยมันพอเราปรับ เยอะเกินมันก็จะแข็งพอปรับอ่อนเกินมันก็จะ มีระยะฟรีมันทำให้แบบมีเสียงดังพอแก๊กๆเราจึงต้องใส่สปริงแต่งเข้าไปนะโอเคเราก็ เรียบร้อยอันนี้เราค่อยปรับที่หลังได้นะครับ ขันเข้าไปอีกนิดนึงเผื่อหลุดนะฮะ ปรับเข้ามานิดนึง เนี่ยคือสปริงตัวนี้จะอ่อนกว่าของเดิม แต่ว่าคิดว่าน่าจะโยกคราวนี้น่าจะโยกดีขึ้น โอเคตรงนี้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่ฐาน ทรัค ใส่เข้าไปคือน็อตตัวนี้เราเปลี่ยนละเราเปลี่ยนเป็นสแตนเลสหกเหลี่ยมนะครับ คือไซส์น็อตอาจจะยาวกว่าเดิมนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่อย่าให้สั้นเกิน นี่ครับเราก็ใส่เข้าไป อันนี้เป็นหกเหลี่ยมเราก็ต้องใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันเข้าไป นะฮะ นี่นะครับขันเข้าไป มองไม่เห็นมองไม่เห็น ใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่า น็อตของใหม่จะยาวกว่าของเดิม แต่ว่าเป็นสแตนเลสหกเหลี่ยมใช้งานง่ายครับ นี่นะขันเข้าไป ขันแค่พอตึงมือนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวตำแหน่งจะไม่ตรงเราก็ค่อย ใส่ไปทั้งให้ครบทั้ง4ตัว ใส่ไปครบทั้ง4ตัวเลยนะแต่ว่า เราต้องค่อยๆใส่ทีละตัวให้ครบทุกตัวก่อนแต่ยังไม่ต้องไขแน่นนะครับไขแค่พอให้มันเข้าที่ เพราะเดี๋ยวเราต้องขยับแป้นทรัคให้มัน ตรงด้วยนะ ตัวนี้ตอนได้มานะครับ เราได้มาจากการประมูลเว็บนึง คือตอนนั้นเรา อยากลองว่าโอเคมันจะใช้ได้ไหมดีไหมแต่คือหลังจากเอามาทดลองเรารู้สึกว่า ตัวทักหน้านะจะโยกแข็งไม่หน่อย ก็เลยต้องมาปรับ จากการทดลองทั้งสามตัวเราก็ มาปรับให้มันนิ่มขึ้น ปรับพวกบูทพวกสปริงดูนะครับ เดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะลองไป test กัน นี่นะ เราก็มาดูแป้นหลังว่า โอเคมันโยกอะไรไหมมันตรงไหมตรงตำแหน่งเดิมไหมถ้าตรงตำแหน่งเดิมปุ๊บเราก็ ขันให้แน่นขึ้น คือแน่นไม่จำเป็นต้องว่าแน่นจนแบบ ไขไม่ไปนะ เพราะว่าบางทีแน่นเกินแล้วตัว พื้นไม้เนี่ย จะทะลุ เอาแค่ตึงๆมือพอ ไขไปก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตึงมือ มันยังมีระยะที่สามารถขันได้อีกแต่ว่าเราก็แค่ตึงมือก่อน เพราะอุปกรณ์มันเป็นไม้นะฮะ ขันมากเกินไปมันก็จะทำให้ ไม้ทะลุแล้วก็จะเสียแป้นไปเลย นี่ครับ แค่นี้พอ โอเค เรียบร้อย โอเคสำหรับการ modify CX7 modify อะไรไปบ้าง คือตัวบูทนี่สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เป็นบูทมันมีหลาย มีวัสดุหลายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ความทนทานก็ต่างกัน สิ่งที่ modify มาก็คือ ตัวยางเป็นบูทยางตัวนี้ อันนี้ของเดิมคือเป็นยางแข็ง แล้วกรอบ เอาง่ายๆคือคุณภาพต่ำ เราก็เลยเอามา modify ใส่โดยใช้ ท่อยางนี่เป็นท่อน้ำเกลือสายน้ำเกลือนะอันนี้จะลองนะฮะ ลองใส่ดูก่อนว่ามันใช้ได้ดีกว่าเดิมไหมคือลดเสียงไหมนิ่มขึ้นไหม คือเราจะทดลองก่อนนะครับ ผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารายงานอีกทีนึง เพราะว่าตัวเนี้ยลองไปถามร้านบูทยางดูแล้ว ถามร้านบูทยางดูแล้วว่าเขามีไหมเขาบอกไม่มี คือไซส์นี้ค่อนข้างจะหายาก ไม่งั้นเราก็ต้องสั่งซื้อทางเว็บ ก็เลยแปลงมาใช้ท่อสายน้ำเกลือนะสายน้ำเกลือใส่ใกล้เคียงกันมายัดใส่ นี่นะครับ มายัดใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่จาระบีหล่อลื่นนิดหน่อย ลองโยกดูแล้วก็โอเคนิ่มขึ้น ไม่มีเสียง นี่นะฮะไม่มีเสียงเดี๋ยวเราลองไป test กันส่วน truck หน้าที่เราเปลี่ยนก็คือมีน็อตนี่นะฮะน็อตยึด truck 4 ตัวเป็นหกเหลี่ยมสแตนเลส แล้วก็ สปริงตัวในนะครับสปริงอันนี้ของเดิมของใหม่เราใส่ไปละ สปริง ก็เดี๋ยวลองไป test ดูว่า จะนิ่มขึ้นไหมเพราะว่าสปริงใหม่ที่ใส่ไปเนี่ยตัวมันจะยาวกว่าเดิมกว่าของสปริงเดิมยาวประมาณตัวนี้แต่ตัวนี้คือนิ่มไป นิ่มไป อันนี้เราใส่ไปเรียบร้อย ลองไป test ดู คิดว่าน่าจะ โอเคกว่าเดิมเพราะว่าไม่มีเสียงละ ไม่มีเสียงดังละ เดี๋ยวตัวนี้ไป test นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อย CX7 นะครับข้างหลังเป็นบูชข้างหน้าเป็นสปริง โอเค